สวัสดีทุกคนด้วยครับผมวันนี้เรามาอยู่กันใน Jurassic World The Game กันอีกครั้งแล้วนะผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เรากลับมาพบกันที่เกาะของพี่กันอีกเช่นเคยครับผมทุกคนมาครับผมทุกคนวันนี้พี่เห็นและมีแพ็คใหม่มาด้วยครับผมก็ ช่วงนี้มีแพ็คใหม่มาบ่อยจริงๆครับผมและเดี๋ยววันนี้พี่ตบ JW ด้วยเอา2แพ็คแล้วกันเนาะซึ่งเมื่อวานนะผมแพ็คเงินเขียวมันเปลี่ยนไป <laughs> ไม่รู้มันมาแบบนั้นได้ไงครับผมและวันนี้ครับผมแพ็คที่พี่จะหวดนั่นก็คือ Rocket Rampage นั่นเองนะครับผมทุกคนว้าว โอ้ยตัวอย่างเบา <laughs> ตัวอย่างเบาเลยทุกคนเดี๋ยวนะมันควรจะหวดหรือเปล่าวะเนี่ยทุกคนโอ้โห3แมตช์ครับผมเดี๋ยวตบ JW ด้วยครับผมวันนี้เอางั้นเอา Rocket Rampage แล้วกันนะผมเอาแพ็คเบาๆไปก่อนสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะทุกคน ได้ตัวไม่ค่อยดีหรอกมา3แมตช์ด้วยกันถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผมใช้เครื่องบกครึ่งน้ำ2นะผมกินพืช1โอ้โหแพ็คเบาๆแบบนี้เอาจริงๆนะหลับตาตีก็ยังได้ <laughs> ปากดีเดอะซีรีส์เขาให้ อะไรนะครึ่งบกครึ่งน้ำ2ใช่ไหมแล้วก็กินพืช1ใช่ไหมโอ้โห เอาจริงๆนะไม่ต้องถึงมือใครหรอกเอาเลื่อนไปหลังๆเลยแล้วกันปึ๊บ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 อันนี้แล้วกันไปถ้าพร้อมแล้วจัดดิครับผม เบาเกินตูบอกเลยว่าแพ็คพวกเนี้ยเบาเกินครับผมนี่ อุกอุยคนเดียวก็เอาอยู่ โอ้โหแพ็คมันเบาครับผมเดี๋ยวต่อนี้แล้วเราไปตบ JW ครับผมแล้วเดี๋ยววันนี้แพ็ค JW เปิด JW ด้วย แล้วตบหนึ่ง มันรู้สึกอะไรไหมล่ะเพื่อนมันรู้สึกอะไรไหมล่ะไป นอนบักเรียบร้อยครับผม Easy and the easy ครับผมมาเซราโตมาแล้วเอ้ยไม่ใช่เซราโตเซราไซโน <laughs> จะมาเซราโตเฉยเลยไม่ใช่พี่โตอ่อนนี้เป็นพี่โตระดับไฮบริดแล้วตบด้วย3โอ้โหเรียบร้อยโอ้ยทำดีแล้วมาแล้วครับผมดิโพมาแล้ว แพ็คเบาๆแบบนี้พี่ต้องตีไหมเนี่ยแต่นะเพื่อผู้เล่นใหม่ครับผมไป นอนบักเรียบร้อยครับผม จะให้ดูว่ามันใช้ตัวอะไรบ้างนะครับผมอันนี้มันก็บอกให้ใช้กินครึ่งบกครึ่งน้ำ2เนาะแล้วก็กินพืช1นั่นเองครับผม อะไรอ่ะ เก็บไว้ทำไมอ่ะชาลีไป นอนบัดปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อย โอเคจบไปในรอบแรกครับผมอย่าง easy ฮะโอ้โห เบาเกินผู้เล่นใหม่นะผมที่ยังไม่มีพวก legend หรือ super rare เท่าไหร่ครับผมตีได้เนาะและรอบที่2ครับผมเขาให้ใช้ครึ่งบกครึ่งน้ำ1แล้วก็กินพืช2นะทุกคนไปจัดครับผม ครึ่งบกครึ่งน้ำ1ทีนี้โอ้โหแต่รู้สึกว่ามันจะเอากินเนื้อมารัวๆเลยนะผมทุกคน ครึ่งบกครึ่งน้ำ1กินพืช2ใช่ไหม เอาเบาๆไปเอาเบาๆเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เอาเบาๆไปจัดให้มันไปถ้าพร้อมแล้วจัดดิครับผม เบาเกิน อันนี้พี่จะได้ให้ผู้เล่นใหม่ดูด้วยครับผมเผื่อบางคนแบบว่าเล่นใหม่แล้วไม่เข้าใจเนาะว่าเฮ้ยพี่ฮะแพ็คนี้มันตียังไงฮะถ้าเราไม่ได้เอาตัวตามที่พี่บอกไปเนี่ยก็คืออ่านภาษาอังกฤษเอาก็ได้ครับผมเปเอาก็ได้เนาะแต่ถ้าไม่ได้เอาตัวตามที่พี่บอกไปก็จะตีไม่ได้เนาะ โอ้โหมันเน้นส่องเลยเหรอวะถามจริง แล้วถ้าตูแพ้มานี่หน้าแตกเลยนะ <laughs> ทุกคนถ้าตูแพ้มานี่หน้าแตกเลยนะ <laughs> เดี๋ยวก่อนตั้งสติปะมี่ใช่แพ็คมัน easy แต่พอ easy มากเกินไปเองก็จะประมาทไงปะมี่จะเกิดความประมาทแล้วมันเนี่ยเป็นกินเนื้อถึง3ตัวนะมันให้ใช้ครึ่งบกครึ่งน้ำตัวเดียวโอ้โหแล้วตบ5เรียบร้อยเบกิโอ <laughs> มาแทงให้พ่อขอบคุณนะลูกมาครับผมอมกามาแล้ว คือเอามาทำไมเนี่ยตัวกินพืชมาเพื่ออะไรเนี่ยฮะ ตบมันไปเลยก็ได้ไปนอนไปนอน บักเรียบร้อยอย่าให้แพ็คง่ายๆมาหลอกคุณอย่าให้แพ็คเบาๆมาหลอกคุณเอาละอัลโลมาแล้วอัลโลตีสี่เลยหรือเปล่าอัลโลตบสี่ครับผมฟึบเรียบร้อยทำดีแล้วอมกาลูกพ่อ มาแล้วครับผมถึงคิวของเขาแล้วเพสโตมาแล้ว เพสโตส่งอัลโลไปนอน เมเทียแคนโท เมเทียนายจะ damage เยอะไปเนาะ ก็ได้อยู่ดีแหละไป นอนบักเรียบร้อย คือพี่คำนวณว่าพี่จะได้ตบทำให้ตายใส่มันหรือเปล่าแค่นั้นแหละ <laughs> ไอชนะไม่ชนะมันชนะอยู่แล้วแพ็คเบาๆแบบนี้ โอ้ยังบอกหลับตาตียังได้โอ้โหเป็นไงล่ะ เอาละผมมาถ้าไม่ตายใส่มันเลยไป นอนเมเทียทีหลังอย่าเก็บว้า มา วับวับวับเรียบร้อย โอเคจบไปในรอบ2ครับผม สวยงามครับผมเอาจริงๆนะพี่ว่าแพ็คพวกนี้มาก็ดีนะพี่ก็ตีให้ดูด้วยครับผมและอีกอย่างตัวเบาๆแบบเนี้ยตัวที่พี่ใช้อยู่นะตอนเนี้ยที่พี่ตีแพ็คนี้อยู่อ่ะปกติเราจะไม่ได้เห็นนะผมในแพ็คแบบปัจจุบันของพี่แล้วเนาะซึ่งตอนนี้ได้มาใช้ตัวเก่าก็ถือว่าดีครับผมมารอบท้ายครับผมเขาบอกให้ใช้ครึ่งบกครึ่งน้ำ2กินเนื้อหนึ่งเอ้ย ครึ่งบกครึ่งน้ำ2กินพืชหนึ่งไปจัดครับผม <laughs> ตัวมั่วแล้ว ครึ่งบกครึ่งน้ำ2เหรอ ตัวมันเริ่มจะตึงๆขึ้นไหม ก็ธรรมดาอยู่ดีอะจริงๆมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแหละจริงๆแล้วกินพืชหนึ่ง คือแพ็คแบบนี้มันมาได้ยังไงวะตัวอยากจะรู้ไปถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผม แพ็คแบบนี้มันไป คือมันเกิดอะไรขึ้น โอ้แต่อย่างว่าเนาะคือผู้เล่นใหม่อาจจะมาเยอะขึ้นนะฮะผมช่วงนี้นะเขาก็เลยแบบจัดแพ็คให้ผู้เล่นใหม่หน่อยก็ดีครับผมก็ดีนะ ถือว่าก็ตีแบบของพี่ก็ตีขำๆไปเนาะ ได้ตัวอะไรก็ไม่คิดมากหรอกครับผมทุกคนแต่ผู้เล่นใหม่เนี่ยควรจะเล่นนะควรจะเล่นเพราะว่า ถือว่ามันก็ได้ตัวพื้นฐานเลยอะไป นอนบักเรียบร้อยครับผม และมาอโลมาแล้วอโลยังไงล่ะสองมา ขอสองได้สองขอสองขอสองได้ศูนย์ไปเลยอโล รออะไรเล่ารออะไรเล่าไป นอนไปนอน <laughs> นี่แหละเวลาค่าพลังที่มันเหนือกว่าเรามากๆแล้วก็สบายชิวๆแบบ easy ครับผมแต่ AI เวลาที่มันเอาค่าพลังมาเหนือกว่าเราเราต้องคิดคำนวณเยอะไงเราต้องคิดว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงถึงจะชนะมันได้ถูกไหมAI มันชอบเอาค่าพลังมาสูงกว่าเราไง แต่นี่แพ็กสบายแบบนี้พี่เลยยังชอบ เอาหูยแล้วตบหกตุ๊กแกตาย เรียบร้อยอุ้ยตุ๊กแกทำดีแล้วลูกพ่อมาแล้วครับผมดิโพจุคัตมาแล้วส่งมันลงไปนอนไป นอนกี่กาน้อยฟึบฟึบ ง่ำปึ๊บปึ๊บปึ๊บหมุนไปไงหมุนสะบัดเรียบร้อย โอเคจบไปในรอบท้ายครับผม Easy and the easy ฮะ <laughs> นี่ปากดี the series เขาให้ มัน easy จริงๆนะไม่มีเลยหรอกไปครับผมทุกคน ตัวอะไรก็เอามาเถอะอุ้ย อู้ดีนะที่ตูตีตูได้ตั้ง 3,000 DNA นะครับผมทุกคน ว้าวว้าวครับผมถือว่าเป็นการเก็บ DNA ไปแล้วกันเนาะแล้วก็มาครับผมถึงคิวของวันนี้แล้วครับผมแพ็ก JW จัดมา3แมตช์ด้วยกันครับผมโอ้แล้วตัวก็ยังถือว่ามาอยู่ครับผมเอาวะเมเทียแต่เริ่มเลยมันเอาเมเทีย level max มาขู่พี่ทุกคนก็คิดดูดิไปถ้าพร้อมแล้วจัดดิครับผม มันเอาเมเทียมาขู่พี่ทุกคนไม่ได้ไม่ได้อย่างเงี้ย ถือว่ามันเป็นการหยามเกียรติพี่จนเกินไป และเอาละผมตูก็มีเมเทียร่าง max เหมือนกันมาดิมาดิสองมาดิโอ้โหแล้วไม่ตบครับผมเลือกเปลี่ยนเฮ้ย โอ้ AI ไม่ให้โอกาสตูไอ้นี่เลยเหรอโอ้โหปกติลงมาแล้วก็กันไม่ใช่เหรอ อุ้ยรอบนี้ลงมาตบเลยอะ ไม่ให้โอกาสตูเล่นบ้างเลยหรือไงวะ โอ้ชิปแล้วทุกคน ไปนอนก่อนไปนอนก่อนเมเทียน้อย53โอ้โหดีนะ damage ไม่สะดุ้งพี่กำลังลุ้นเลยว่า damage มันจะสูงเกินไปหรือเปล่ายังอยู่ใน 5,300 โอเคโมโนตูยังได้ยืนต่อใน turn ต่อไป ยังถือว่าได้ยืนต่อครับผม ขอให้ชาร์จ4มาเถอะเดี๋ยวเมเทียเก็บเองไอ้2ตัวเนี้ยเดี๋ยวเมเทียเก็บเองโอ้โหเอาละครับผมโอเคอยู่ดอนเมื่อกี้แกไม่ให้โอกาสฉันเลยนะพวกแกเนี่ย AI 4มา ขอ4ได้4ครับผมขอ4ขอ4ได้0ไปเลยงั้นก็เจอโมโนใส่หน้าไปดิโมโนไม่ไหวเลยฮะมาตบตูนี่ แม่สุดจริงๆอ่ะ AI ก็คือ AI อะผมแม่มันน่าหมั่นไส้จริงๆมันการสี่แบบไม่ให้เราถึงตัวและมาถึงคิวของเขาแล้วครับผมเมทิโฟดอนมาแล้ว แกจงรู้ไว้ซะ ว่า AI น่ะเอ้ยเดี๋ยว <laughs> ปามี่ก่อนจะโบ้เดี๋ยว โอเคพี่ว่าได้อยู่ไป นอนปึ๊บปึ๊บ บักเรียบร้อยไปดีและมาถึงคิวของเขาแล้วครับผมไอ้ตุ๊กแกมาแล้ว ตุ๊กแกเครื่องบกเครื่องน้ำตบสี่ไปเลยขอร้องตบสี่มาให้ตูได้เฉิดฉายโอเคสวยงามสวยงามโอ้โห โอ้โห <laughs> เดี๋ยว เกือบตายเกือบตายถ้าตายมานี่ตูหน้าแตกเลยนะทุกคนโอ้โหอีกนิดเดียวเองเอาละมันถึงเวลาอันสมควรยิ่งแกโดน damage แบบเต็มๆไปนอนปึ๊บว้า มา damage เมเทียแบบสุดๆปึ๊บชนะท่าด้วยบัก เรียบร้อยโดนไป150,000โอเคจบไปในรอบแรกครับผม สวยงามครับผมเป็นไงโดนไป150,000โถ่เอ้ยอย่ามาห้าวกับตูขอร้องอย่ามาห้าวกับตูมารอบสองครับผม โอ้โห damage สะเทือนเรือนรั่นครับผมทุกคนและเดี๋ยวนะเจอแบบนี้ตูจะมาใช้ตัวแบบเบาๆไปเล่นไปยิกหยอกกับมันไม่ได้แล้วครับผมทุกคน เอาว่ะทุกคนมาถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผมต้องกลัวไหมล่ะเฮ้ยมันเอาเมเทีย level max มา2รอบเลยเนี่ย เอาไอ้นี่ เหมือนท้าทายระบบของตูแล้วเนี่ยเฮ้ย มันเหมือนท้าทายตูเกินไปแล้วทุกคน AI มันจะเกินไปโอ้โหเมเทีย level max และเมเทียนี่มัน damage โคตรเยอะเลยนะเว้ยมันจะชนะด้านหรือไม่ชนะด้านมันก็ไม่เกี่ยวหรอกมัน damage เยอะเกินโอ้โหและอินโดแรปเตอร์ลงมาแล้วตบตูแบบนี้ตูอยากให้ indominus เล็กตบเหลือเกินแต่เก็บแต้มไว้ก่อนครับผม2มาขอ2ได้2ขอ2ขอ2ขอ2ได้2สวยงาม รอบหน้าเจอมหาเทพยูดอน indominus เล็ก gen 2ลูกพ่อทำดีละ ขอแท้งไปก่อนแล้วกันเพื่อทีม3อ่ะ เอ๊ มันชอบเหลือแต้มหนึ่งนะเว้ย AI เนี่ยหมาครับผมมหาเทพยูดอนมาแล้ว สิ่งที่ indominus เร็ก gen 2ฝากฝันไว้หนูอย่าทำให้น้องผิดหวังไป นอนนี่ไงตบสุดตบสุดวัดเรียบร้อยเมื่อกี้พี่แบบกะไว้ว่าเฮ้ยตูจะกันดีหรือเปล่าวะไม่เป็นไร น่าจะไหวอยู่ โอ้ โหตูกำลังคิดอยู่ว่าตูจะตายไหมโอ้ตูยังรอดมาได้ทุกคนเอาละงั้นถึงเวลาแกไปนอนไป นอน วัดเรียบร้อยเรียงคิวกันไปนอนเอาละและเมเทียโฟดอนมาแล้วเมเทียโฟดอน damage อยู่ที่ 5,200 จะตบเท่าไหร่จะตบ4ครับผมทุกคนโอ้โหมันใส่สุดบ้างครับผมและมาแล้วครับผมสไปโนทาชุคันมาแล้ว ส่งมันลงไปนอนหวันทีลูกเอา damage แบบสุดๆสะเทือนเลือนลั่นไปเลยไม่ถึงแสนวะไม่ได้ชนะธาตุไง ว้า เงี่ยมเรียบร้อยก็ 50,000 นะครับผมโอเคจบไปในรอบที่2ครับผม easy <laughs> ปากดี the series เขาให้ก็ยัง easy อยู่ครับผมก็ไม่ได้มีอะไรนี่มารอบท้ายครับผม มันก็ยังอี เฮ้ย AI มันเกรียนตูหรือเปล่าวะทุกคนมันเอาเมเทียโฟดอน level max มา3รอบติดเลยนะเว้ยแล้วมันต้อง level max ด้วยเหรอวะตูถามจริงๆเหรอมันเป็นอะไรของมันวะ โอ้โหเดี๋ยวนะ ตูจะประมาทมันอย่างนี้ได้ไหมตูจะประมาทมันแบบมันไส้ได้ไหม อย่างนี้จะเข้าหรือเปล่าวะทุกคนเดี๋ยวลองแล้วกันนะแพ้ไม่เป็นไรเนาะค่อยเล่นอีกตาไปถ้าพร้อมแล้วจัดดิครับผม ด้วยความหมั่นไส้ ตูอยากเล่นแบบประมาทใส่มันแหละ มันเกินน่ะทุกคนมันเกินไป เดี๋ยวนะมันลงมาปุ๊บยูดอน พี่ว่ามันเปลี่ยนยูดอนลงมาแน่เลยแล้วยูดอน damage จะอยู่ที่ 5,000 กว่าๆผมหรือไม่เมเทียโอ้โหนึกว่าเมเทียจะตบสวนด้วยเอาละผมและมหาเทพยูดอนลงมาและยังไม่เลือกที่จะตบครับผมเพราะฉะนั้นเก็บแต้มไว้ก่อน indominus เร็ก2ตัวครับผมต้องเก็บ3ตัวนี้ให้ได้ครับผมนี่เป็นความท้าทายเหมือนกันนะ ที่จะเล่นแบบเอาตัวแบบโหดๆมาเลยมันก็มันเดี๋ยวมันไม่หนุกครับผม มันต้องตัวนี่แหละตู แพ้ๆมันเนี่ยแหละเล่นแบบแพ้ๆมันเนี่ยแหละดีที่สุดละมา 52โอ้โห ดีนะ ดีนะเลือด indominus เร็กยังรับไหวอยู่ครับผม เลือด 5,400 เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะโดน one shot one kill ของเมเทียไงเมเทีย damage อยู่ที่ 5,200 ครับผมเลือดของ indominus เร็กพี่เนี่ยอยู่ที่ 5,400 เนี่ยอย่างที่บอกพี่เก็บแพ็คจน ตัวขนาดนี้แล้วนะ ให้บิดไป2รอบแล้วนะ indominus เร็ก gen 2พี่มีตัวเดียวใช่ไหม level max แต่ gen 1เนี่ยตัวมี2ตัวแล้วแพ็คมันมาบ่อยไง <laughs> แพ็คมันมาบ่อยเปลี่ยนเป็นอินโด gen 2บ้างได้ไหมทำดีแล้วกิก้าไคโลลูกพ่อมาแล้วครับผม indominus เร็กมาแล้ว น่าจะมีแพ็คของ indominus เร็ก gen 2มาให้ตีบ้างอะสลับเปลี่ยนกันบ้างดิ เอาละเว้ยไป นอนตีแบบทิ้งทวนปึ๊บบักเรียบร้อยไปดิมา indominus เร็กออกโรงและมาแล้วครับผมเมเทียโฟดอนมาแล้วแล้วไง แล้วไง damage 5,200แล้วไง อิงมา3รอบแล้วมันจะเกินไปแล้วตบด้วย4แบบนี้เรียบร้อยทำดีแล้ว indominus เร็กและมาแล้วครับผม indominus เร็กมาแล้ว <laughs> ตัว B2 เป็นไงงงไม่ดี AI งงไม่ดีนึกว่าล่างโคน โธ่เดี๋ยวนะปึ๊บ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  ไป นอนบักเรียบร้อยไปดิคำนวณและมา อะโมมาต้ามาแล้วอะโมมาต้าหวังว่าจะไม่ตีไปที่ 5,000 นะ โอ้โหแล้วมันเลือกที่จะกันครับผมงั้นก็เจอท่าไม่ตายไปเลยไป นอนฟึบ ว้า บัก บัก ย่ำเรียบร้อย โอเคจบไปในรอบท้ายครับผม สวยงามครับผมโอ้โหวันนี้จัด2แพ็คแบบเต็มๆครับผม เอาละถึงเวลาที่เราจะไปเปิด JW ครับผมแล้ววันนี้ได้อะไรได้อะไรจะดวงดีเหมือนเดิมหรือเปล่าและเขากลับมาอีกแล้วครับผมคนดีคนเดิมอะ 1,500 นั่นมันเป็นแค่ความฝัน <laughs> มันเป็นแค่ความฝันในช่วงนั้นครับผมทุกคนเอาละใครร้องอุ้ยเครื่องเหมือนจะหลุดเครื่องเหมือนจะหลุดฮะเริ่มค้างครับผมทุกคน เอาละตูต้องรีบละ JW มาถึงเวลาละ ต้องเปิดแล้วครับผมตัวไหนก็ได้ละ 10,000 JW ทุกคนผู้เล่นใหม่ครับผมเก็บ JW แล้วมาเปิดซองแบบนี้ครับผมคุณจะได้รีเจนระดับ3ที่ค่าพลังมันจะช่วยให้ทีมใหม่ๆได้นะให้ผู้เล่นใหม่ๆเนี่ยได้มีกำลังลบเพิ่มครับผมแต่หลังๆก็ใช้ไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าก็ช่วยได้ช่วงแรกครับผมมาทุกคนเปิดดีครับผม ได้ตัวอะไรอ่ะ โอ้โหเงินเกี่ยว500แล้ว เพรโตชูคันมันมาอีกแล้วครับผมโอ้โหตูจน level max ไปแล้ว <laughs> ทำไมไม่เอาตัวที่ยังไม่ max มาแล้วตอนอยากได้มันไม่มาครับผมตอนไม่อยากได้มารัวๆครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยครับผมและมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไปแล้วครับผมบ๊ายบายวู้เจอกันใหม่ครับผม